การพบผู้ติดเชื้อในจังหวัดเชียงใหม่ก่อนหน้านี้นะคะ ทราบว่ามีประวัติไปเที่ยวสถานบันเทิงชื่อดังในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม และต่อมาก็มีรายงานว่าพนักงานของร้านแห่งนั้นติดเชื้อมาหนึ่งคนค่ะ สถานการณ์แบบนี้ทำให้เกิดความกังวลที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะว่าผู้ติดเชื้อนั้นจะขยายวงกว้างมากขึ้นหรือไม่ มาตรการที่ทำได้ตอนนี้ก็คือการประกาศปิดผับบาร์ สิบสี่ วัน ติดตามจากคุณโกวิทบุญธรรมค่ะ
หากพูดถึงสถานบันเทิงยามค่ำคืนในจังหวัดเชียงใหม่ ชื่อของวอร์มอัพคาเฟ่คือชื่อที่รู้จักอันดับต้นๆของนักท่องเที่ยวราตรี สถานบันเทิงตั้งอยู่ในย่านถนนท่องเที่ยวยามค่ำคืน คือถนนนิมานเหมินและย่านสถานศึกษา จึงเป็นแหล่งรวมของกลุ่มวัยรุ่นและนักท่องเที่ยว วอร์มอัพคาเฟ่เป็นไนท์คลับที่มีจำนวน ห้า โซน ทั้งโซนปิดและโซนที่เปิดโล่ง โซนแรกเป็นโซนเวที จุดนี้จะเป็นโถงกว้าง ไม่มีเครื่องปรับอากาศ มีเวทีแสดง โซนที่สองคือโซนทิศตะวันตก ตรงข้ามกับเวที โซนนี้เป็นโซนอาคารสองชั้น ต่อจากโซนหนึ่ง จะมองเห็นเวทีด้านล่างบริเวณโซนที่หนึ่ง ตามภาพที่ปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์ ในช่วงคืนเขาดาว โซนที่สามคือโซนด้านทางทิศใต้ บริเวณด้านหน้าของร้าน จุดนี้เป็นลานเปิดโล่ง ไม่มีหลังคา โซนที่สี่คือโซนด้านทิศเหนือ มีลักษณะส่วนตัวและอยู่ด้านใน ส่วนโซนสุดท้ายคือโซนที่ห้า เป็นโซนปิด และมีเครื่องปรับอากาศ มีเวทีการแสดง จำนวนที่รองรับนักท่องเที่ยว ตัวเลขของร้าน ระบุว่าจำกัดจำนวนคน รองรับไม่เกิน หกร้อย คน ร้านวอร์มอัพคาเฟ่ ปัจจุบันพบผู้ติดเชื้อสองคน คือผู้เที่ยวและอีกหนึ่งคนเป็นพนักงานของร้าน มีกลุ่มเสี่ยงที่สัมผัส สี่ร้อยแปดสิบหก คน ผลตรวจเป็นลบ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คน และรอผลตรวจอีก หกสิบหก คน วัชรพัฒน์ นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นคนหนึ่งที่เที่ยวสถานบันเทิงดังกล่าว และกักตัว สิบสี่ วัน เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม แม้ประเมินจากโรงพยาบาลและสาธารณสุขว่าเป็นกลุ่มผู้เสี่ยงต่ำ เขาปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุข และสแกนแอปไทยชนะที่สถานบันเทิง แต่ไม่ได้รับการแจ้งเตือนเพื่อให้เฝ้าระวัง
จำได้เลยว่าก่อนเข้าไปเนี่ยเขาให้ลงชื่อหรือสแกนเนาะ ซึ่งผมสแกน คิว อาร์ code เว็บไทยชนะ แล้วก็น่าตั้งข้อสังเกตว่าหลังจากที่มีข่าวว่ามีผู้ติดเชื้อรายที่ ห้าสิบ ที่บองอัพเนี่ยเกิดขึ้น ก็ไม่ได้มี เอส เอ็ม เอส หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรช่องทางจากรัฐเนี่ยติดต่อมา หาเราเลยแม้แต่น้อยครับ อันนี้คือข้อหนึ่งที่ผมมองว่ามาตรการหรือนโยบายแอปไทยชนะเนี่ย ไม่สามารถใช้ได้จริง หรือว่ามีข้อบกพร่องอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าผมก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกัน
ทางคุณหมอ
ล่าสุดจังหวัดเชียงใหม่
จะได้
ได้เพิ่มมาตรการยกระดับป้องกันโควิด สิบเก้า ให้สถานประกอบการ ผับ บาร์ หยุดดำเนินการ สิบสี่ วัน ส่วนห้างสรรพสินค้า ร้านอาหาร สถานประกอบการต่างๆ จะพิจารณายกระดับต่อไป โกวิทบุญธรรม ไทย พี บี เอส รายงาน